ไอ้แอลนั่งกุมท้องในคุกถูกซ้อมซะจุกจนต้องยอมเปิดปากบอกสูตรเด็ดซอยจุอัดเม็ดยายสาที่บ้านก็ไม่รอดถูกขู่จนเหงื่อแตกพรากๆสุดท้ายแล้วก็เลยยอมแลกสูตรกับชีวิตแต่คิดไม่ถึงว่าผู้คุมจะเอาสูตรไปดัดแปลงเปลี่ยนกลิ่นคาวเป็นวานิลาเพื่อจะหรูหราแล้วเติมสารบ้าให้ม้าในสนามแข่งกินผลคือม้าวิ่งเร็วอย่างกะติดจรวดเจ้าของดีใจพากันเหมาไปให้กินเป็นกระสอบกระสอบแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นคนเริ่มลองกินด้วยแล้วจากกินก็เริ่มเปลี่ยนวิธีนำเข้าร่างกายจนวงการซอยจุอัดเม็ดกลายเป็นตลาดใหญ่ระดับประเทศไอ้แอลอยู่ในคุกได้ข่าวว่าตำรวจเริ่มไล่ปราบยาเสพติดเข้าแล้วมันรีบคิดใหม่ทำใหม่ตั้งใจว่าออกไปจะกลับตัวกลับใจหมดจดเลิกยุ่งเกี่ยวกับสูตรซอยจุอัดเม็ดโดยเด็ดขาดแต่เวรกรรมมันไม่เคยหลับไหลวันหนึ่งผู้คุมตัวแสบที่เคยหัวใสเอาสูตรไปดัดแปลงกลับโดนจับซะงั้นโรงงานแตกม้าล้มคนพังมันถูกลากคอเข้าคุกมาเจอไอ้แอลแล้วไม่วายโบยว่ากูไม่รู้เรื่องเว้ยแอลกับยายสานั่นแหละตัวการไอ้แอลนั่งอ้าปากค้างเอ้ยกูเป็นลูกค้าประจำของคุกไม่ใช่เจ้าของแฟรนไชส์นะเว้ยโชคดีที่หมวดโกะนายตำรวจสุดหล่อสุด smart ของพวกเรารู้ทันผู้คุมมันตอแหลเลยช่วยแอลพ้นผิดส่วนผู้คุมชั่วก็ต้องถูกชดใช้กรรมในคุกต่อไปไอ้แอลได้รับการลดโทษปล่อยตัวออกมามันถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะส่ายหน้าและบ่นว่ากลิ่นคาวเปลี่ยนเป็นวานิลาได้แต่กรรมเปลี่ยนเป็นบุญไม่ได้นะเว้ยไอ้สัส